ลัคนาราศีพฤษภเรื่องดีๆเมื่อดาวพระเสาร์ย้าย 23 สิงหาคม 2568 ครับ พระเสาร์ช่วงนี้จรกลับมาอยู่ที่เรือนบ้านเกษตราธิบดีครับบ้านตัวเองมาอยู่กับราหูเรียกว่าคู่โชคลาภก้อนใหญ่มาอยู่ที่เรือนกัมมะครับฉะนั้นการงานของคุณดีเด่นที่สุดใน 12 ราศีครับมีโชคลาภจากการทำงาน งานองค์กรงานบริษัทหมายถึงเรื่องของโชคลาภเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่ารายได้ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นเองครับงานดีมากๆครับการค้าขายเจ้าของกิจการร้านค้าการทำธุรกิจนี่ธุรกิจไม่ว่าท่านจะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กหรือขนาดกลางก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่เด่นที่สุดเรื่องของการทำงานในรอบ 45 ปีนะครับนับจากนี้ไปเนี่ย งานดีงานเด่นเห็นโอกาสช่องทางรายได้ใหม่ๆหรือว่าการขยายต่อยอดธุรกิจครับเพราะว่าเล็งไปที่เรือนพันธุกลุ่มธุรกิจที่ดีเด่นที่สุดเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ครับใครทำธุรกิจกลุ่มนี้นะครับบ้านรถยนต์ร้านค้าอาคารพาณิชย์หรือว่าคอนโดจะทำได้หยิบจับอะไรมันขายได้หมดครับหรือว่าอยากจะซื้อก็ซื้อได้หรือว่าดวงสมพงษ์ส่งเสริมชะตาคนเรื่องของการสร้างหลักฐานฐานะวางรากฐานชีวิตที่ร่ำรวยได้เลยนะครับ นานๆทีจะมีนะครับในดวงชะตาในรอบอายุคนบางทีคนไม่เจอนะครับ45 ปีมีเพียงหนึ่งครั้งดาวยังส่องมาอยู่ที่เรือนปัตตานีด้วยนะครับช่วงนี้ดวงชะตามีความรักที่ดีรวมทั้ง ใครมีคู่ครองคนรักคนโสดก็มีโอกาสพบเจอกับคนรวยนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับดาวยัง ส่งมาอยู่ที่เรือนการเงินโดยตรงครับแล้วก็เรือนวาสนาชาวพฤษภจะมีดวงชะตาเด่นนะครับเรื่องของ มีดวงชะตาที่แคล้วคลาดปลอดภัยมีสุขภาพการงานแล้วก็การเงินที่ดีสุขภาพการเงินนะครับอยู่ที่เรือนการเงินเนี่ยมีดวงชะตาเรียกว่า พลิกกลับเรื่องของการเงินอะไรที่ติดขัดล่าช้าจะดีขึ้นนับจากนี้ไป 6 เดือนนะครับการเงินดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็โชคลาภก้อนใหญ่วิ่งเข้าหาครับ